บอกได้เลยว่าเหมาะสำหรับมือใหม่เพราะมันทำง่ายและอร่อยมาก เนื้อเค้กเนี่ยครับกัดเข้าไปอะสัมผัสของแครอทเอยตัววอลนัทเอยก็ดีเนี่ยมันอยู่ในนี้หมดตัดกับรสชาติเข้มข้นของครีมชีสแล้วมีรสเปรี้ยวตามสุดท้ายเนี่ยมัน อืมเข้ากันมาก CIY เทปนี้นะครับเราจะมาทำเค้กแครอทกันทำง่ายรสชาติอร่อยเนื้อนุ่มหวานกำลังดีกินกับ frosting ที่เป็นแบบครีมชีสนะอร่อยมากๆแนะนำให้มือใหม่นะครับเริ่มทำสูตรนี้เลยเพราะว่ามันทำง่ายแล้วก็เขาเรียกว่า ไม่มีโอกาสที่จะผิดพลาด fail proof แน่นอนนะเรามาเริ่มกันเลยนะครับก่อนอื่นนะต้องบอกก่อนว่าเวลาทำเค้กนะครับในการที่จะทำให้ออกมาเป๊ะตามสูตรเนี่ยเพื่อนๆต้องชั่งตวงวัดให้เป๊ะก่อนขั้นตอนแรกเลยทั้งสองอย่างนี้เนี่ยเรียกว่าถ้วยตวงเหมือนกันแต่ใช้คนละแบบ อันนี้เป็นถ้วยตวงสำหรับของเหลวโดยเฉพาะไม่ว่าจะเป็นน้ำเป็นนมเราจะใช้ถ้วยตวงตัวนี้นะ ซึ่งถ้วยตวงแบบนี้นะครับจะมีขีดบอกว่าปริมาตรมันเท่าไหร่กี่ มิลลิลิตร กี่ถ้วยเป็นหนึ่งส่วนสองถ้วยหนึ่งถ้วยเต็มเท่าเท่านี้นะถ้วยตวงที่เป็นลักษณะของแข็งจะมีลักษณะแตกต่างกันออกไปซึ่งปริมาตรไม่เท่ากันนะครับอย่าไปใช้ปนกัน ของแข็งเนี่ย เขาจะเขียนว่าถ้วยตวงหนึ่งถ้วยหนึ่งครับแล้วก็จะมีแบบหนึ่งส่วนสามครับ หนึ่งส่วนสี่ครับอะไรเงี้ย ให้มาใช้ด้วยนะครับแต่ที่สำคัญถ้าเราจะทำขนมอบจำเป็นต้องมีก็คือสิ่งนี้สิ่งนี้ก็คือเครื่องชั่งดิจิตอลนั่นเองเนาะสูตรสมัยใหม่เนี่ยเขาจะชอบเขียนกันเป็นน้ำหนักเป็นมิลลิลิตรหรือเป็นกรัมเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่มีเครื่องชั่งที่เป็นดิจิตอลเนี่ยทำให้เราสามารถชั่งตวงวัด วัตถุดิบของเราได้อย่างเป๊ะๆนั่นเองเนาะซึ่งมีความสำคัญมากๆเลยนะครับในการที่จะทำขนมให้อร่อยแบบแล้วออกมาดีทุกครั้งไปนะส่วนผสมอย่างแรกที่เราต้องมีในเค้กแครอทก็คือแครอทนั่นเองโห ใหญ่มากก่อนอื่นเนี่ยเราก็ต้องมาปอกแครอทให้เรียบร้อยก่อน อ่ะ เราจะเอาแครอทมาปอกเปลือก หั่นให้มันเป็นเต๋าๆเนาะก่อนที่จะเอาไปเข้า food processor ปั่นให้เขามีลักษณะเป็นแบบเหมือนสับสับละเอียดนี่เนี่ยหลายคนนะเคยกินเค้กแครอทแล้วแบบเฮ้ยแครอทอยู่ไหนวะจริงๆเยอะมากนะ และสูตรนี้อร่อยมากด้วย เดี๋ยวเราต้องชั่งตวงวัดให้แครอทมีปริมาณ ตามที่เราต้องการ เป๊ะเลย เก่งมากเลยเป๊ะเลย บอกเพื่อนๆว่าจำเป็นเนาะใช้ตาชั่งให้เรียบร้อยนะแล้วเราก็จะเอามา ปั่นใน food processor พร้อมไป นี่ประมาณแบบนี้ ถัดจากแครอทนะครับผมจะใส่ตัวลูกเกดสีทองแบบนี้เข้าไปด้วยนะอาจจะเป็นสีทองก็ได้หาไม่ได้เป็นสีดำก็ได้เป็นสีเหลืองก็ได้แล้วแต่นำมาแช่น้ำให้เขาแบบดูดน้ำให้อิ่มก่อนเนาะแล้วเราก็บีบน้ำส่วนเกินทิ้งก็จะได้ลูกเกดแบบเนี้ยสับให้ให้ใหญ่กว่าแครอทนิดนึงพอ ที่ขาดไม่ได้เลยเนี่ยก็คือถั่วนั่นเองเพราะถั่วเนี่ยเขาจะให้สัมผัสที่แบบมันกรุบกรอบในเนื้อของเค้กแครอทของเรานะและวันนี้นะครับเราจะใช้วอลนัทนั่นเองนะครับวอลนัทอบมานะแล้วเราจะมาแบบสับหยาบหรือว่าเข้าเครื่อง food processor ให้แบบแป๊บเดียวปลืดปลืดปลืดให้เขามีลักษณะแบบเป็น chunk ๆนิดๆนะอร่อยมาก เราก็ต้องแยกกันระหว่างส่วนของแห้งกับของเหลวเหมือนการทำขนมเค้กทั่วไปเลยเนาะอ่ะเริ่มต้นจากของเหลวก่อนเราจะเอาไข่สี่ฟองแบบเข้าไปนี่ เติมด้วย กลิ่นวานิลาลงไปนะครับ กลิ่นวานิลา จะตีไข่ขึ้นฟูก่อนนะครับ ระหว่างทางนะครับที่ไข่เขาเริ่มขึ้นฟูเพื่อนๆก็ค่อยๆเติมน้ำตาลทรายลงไปตีผสมเนาะ นี่อย่างนี้แบ่งเป็นส่วนๆเนาะตีผสมไป เนี่ยลักษณะของสีไข่มันจะมีความนวลใช่ไหมครับเมื่อวาดเป็นเลขแปดได้แบบนี้แล้วนะเพื่อนต้องค่อยๆเติมน้ำมันพืชลงไปน้ำมันพืชเนี่ยเอาแบบที่ไม่มีกลิ่นฉุนเช่นพวก canola oil น้ำมันดอกทานตะวันอะไรเงี้ยครับใช้ได้ค่อยๆตีใส่ผสมลงไปเนาะ หลังจากนั้นนะครับเราจะร่อนของแห้งลงไปผสมค่อยๆตะล่อมให้เนื้อเค้กเขาเข้ากันดีเริ่มต้นจาก แป้งเค้ก เราสามารถที่จะร่อนผ่านกระชอนแบบนี้ได้ส่วนที่สองนะครับจะมีเครื่องสมุนไพร ตัวนี้คืออบเชยอบเชยป่นเพื่อนๆก็ต้องร่อนด้วยนะครับแล้วก็จะมีสมุนไพรอีกตัวหนึ่งที่เข้ากันได้ดีกับเค้กแครอทมากก็คือ นัทเมกป่นหรือว่าลูกจันเทศป่นเนาะทุกอย่างต้องร่อนหมดเพราะว่าเราไม่อยากให้เนื้อเค้กของเรามันเป็นก้อนๆนะแล้วก็ต้องร่อนเบกกิ้งโซดา แล้วก็เกลือป่นด้วย เรียบร้อยเราก็จะใช้ตัวไม้พายของเราเนี่ย ตะล่อมเนาะ เนื้อเค้กของเราเข้ากันได้ดีแล้วนะแบบนี้ส่วนถัดไปเราจะใส่แครอทที่เราปั่นเอาไว้ตัววอลนัทที่เราสับหยาบหรือว่าเราปั่นเอาไว้แล้วก็ลูกเกดนะครับ แต่อยากจะบอกเพื่อนๆว่า เพิ่มเคล็ดลับนิดเดียวผิวเลมอนนะจะสร้างความสดชื่นให้กับเนื้อเค้กมากๆเราขูดผิวเลมอนเข้าไปสักหนึ่งช้อนชาเนาะ รู้เรื่องเลยอะ ลูกเกด ตัววอลนัท แล้วก็แครอท มันจะกลายเป็นเค้กแครอทได้ยังไง ถ้าไม่มีแครอท เป็นเค้กที่แบบอุดมสมบูรณ์ปะเรามีเครื่องเคราแบบเยอะมากๆ จากนั้นนะครับ ตะล่อมให้ส่วนผสมเข้ากันเนาะ เทคนิคในการตะล่อมนะครับ เพื่อให้เราจะตะล่อมจำนวนน้อยที่สุดให้เข้ากันเร็วที่สุดก็คือเราจะไขว้มือ ไม้พายอยู่ฝั่งหนึ่ง มืออีกหนึ่งอยู่ฝั่งหนึ่งไขว้มือกันแล้วก็ดึงสวนทางกันฟึบให้เขาตะล่อมนี้เนาะ ไขว้มือสวนทางกันฟึบ จากนั้นนะครับเราจะเทลงพิมพ์เป็นพิมพ์สี่เหลี่ยมจัตุรัสทรงขนาด แปด นิ้ว เพื่อนๆอย่าลืมว่าก่อนหน้านี้เนี่ยให้อุ่นเตาอบอย่างน้อย สิบห้า นาทีก่อนอบด้วย ที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาไฟบนล่างนะครับ เราจะอุ่นที่ประมาณ หนึ่งส่วนสาม ขึ้นมาจากข้างล่างเนาะใช้เวลา สี่สิบห้า นาที เพราะว่าเค้กมีปริมาณมากนะครับอ้ออีกอย่างหนึ่ง พิมพ์เค้กนะครับให้รองด้วยกระดาษไขด้วยนะครับ ตัดให้เป็นด้านข้างทาเนยแปะเอาไว้นะครับ เวลาเราเอาออกจากพิมพ์จะได้ออกง่ายๆเนาะใส่ไปเลย จากนั้นเพื่อนๆก็ไล่อากาศนิดนึงโดยการแท็บแท็บแท็บ ชวบถึงเวลาเข้าเตาอบแล้วครับ บอกแล้วว่าง่ายมากๆ ปิดไป จากนั้นรอดูผลงาน สี่สิบห้า นาทีเนาะครีมชีสฟรอสติ้งทำง่ายมากๆ ตัวผสมของเราคือมีครีมชีส มีเนยสดชนิดจืด มีน้ำตาลไอซิ่งพอใส่น้ำตาลไอซิ่งก็จะมีความฟุ้งนิดนึง ตัดรสชาติด้วยน้ำเลมอนกับผิวเลมอนเล็กน้อยให้ความหอมนะ ตีให้เข้ากันแช่ตู้เย็นเอาไว้ เวลาเค้กสุกปุ๊บหั่นเป็นชิ้นที่ต้องการแล้วโปะครีมชีสเข้าไปแค่นี้อร่อยมาก เนียนเนียนเนียน ครีมชีสฟรอสติ้งของเราเสร็จเรียบร้อยนะครับ บอกได้เลยว่า รสชาติดีงามประเสริฐศรีมาก ชิมให้ดู เปรี้ยวหวาน เปรี้ยวมันหอมครีมชีสฟรอสติ้งตัวนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถเอาไปใช้กับขนมประเภท Red Velvet ประเภท Cinnamon Roll หรือว่าแบบ Whoopie Pie ก็ได้นะ เข้ากันใช้สูตรนี้ได้เลย อร่อยมากๆ frosting นะครับ หลังจากทำเสร็จแล้วใส่ถุงบีบแล้ว พักในตู้เย็นจนกว่าจะใช้เนาะเค้กเสร็จเมื่อไหร่ค่อยมาประกอบกับ frosting ตัวนี้นะ ตอนนี้เราคิดว่า เค้กของเราก็ สุกดีแล้วน่ากินมาก เค้กแครอทนะครับ มีความสีน้ำตาลสวย รูพรุนกำลังดี ที่สำคัญหอมมากๆ เพราะเราใส่พวก cinnamon nutmeg เข้าไปเนาะ มันจะทำให้เค้กแครอทเนี่ยเป็นเค้กที่อุดมสมบูรณ์มาก หนึ่ง สองสามอุ๊บ ว้าว ดูดิ ดูผิวสวยงามมากอะ one two three เอ้ย เท่านี้ พักให้คลายเย็นตัวสนิทดีก่อนนะครับ แล้วค่อยมาว่ากัน Let's go อร่อย อร่อย เพื่อนๆนะครับ สามารถที่จะตกแต่งแบบฟรีสไตล์เลยนะครับ สามารถปาดครีมก็ได้ หรือว่าจะบีบแบบผมก็ได้เนาะ แล้วก็ตกแต่งด้านบนด้วยส่วนผสมที่เราใช้ไม่ว่าจะเป็นลูกเกดตัววอลนัทนะ แล้วก็อาจจะมีผิวมะนาวสามารถทำได้นะครับ แล้วก็เพิ่มสีสันนิดนึงด้วยอาจจะเป็นแบบใบมิ้นท์ใบไทม์ใบโรสแมรี่อะไรเงี้ย น่ารักแล้ววะ โอเคนะ ใช้ได้ใช้ได้ เค้กแครอทนะครับกับ frosting ครีมชีสนะฮะ บอกได้เลยว่าเหมาะสำหรับมือใหม่เพราะมันทำง่ายและอร่อยมาก ไม่เชื่อก็ เดี๋ยวเชฟน่านชิมให้ดู เข้ากันเนื้อเค้กเนี่ยครับ มันนุ่ม ใส่เข้าไปอ่ะสัมผัส ของแครอทเอย ตัววอลนัทเอยก็ดีเนี่ย มันอยู่ในนี้หมดเลยแล้วมันมีความหอมเนาะ ตัดกับรสชาติเข้มข้นของครีมชีสแล้วมีแบบเปรี้ยวตามสุดท้ายเนี่ยมัน เข้ากันมาก บอกเพื่อนๆเลยว่า เหมาะสำหรับมือใหม่สูตรนี้เชฟน่านการันตีว่า ทำแล้วอร่อยไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะและอย่าลืมนะครับว่าเชฟน่านทำเค้กแบบนี้ได้ทุกคนก็ต้องทำได้เช่นกันไม่ว่าจะเป็นมือใหม่ หรือมือที่ทำขนมมาแล้วสูตรนี้ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน Cook It Yourself นะครับ